ขายมานานสูตรปู่ย่าตายาย ตอนนี้ธรรมดาก็สี่สิบแล้วที่นี่อร่อย ก็หอยมันสดแล้วอัมพวาสดๆแถวตลาดไม่เอาไม่สด หอยมันสดดีกินแล้วหวาน คนมากินก็ว่าที่นี่มันไม่อมน้ำมันแห้งดี มีให้เลือก นิ่มก็ได้กรอบก็ได้ ย่าชิตหอยทอดจ้า ขายมานานแล้วเป็นแม่ค้าตั้งอายุยี่สิบกว่าๆแล้ว ขายน้ำแข็งใสถ้วยละห้าสิบตังค์เตี๋ยวถ้วยละบาท สมัยก่อนน่ะขายทุกอย่างผัดไทยก็ห้าบาท แล้วเราก็เปลี่ยนเอาเป็นหอยทอด สูตรปู่ย่าตายาย
หอยทอดของร้านคุณย่ามันพิเศษตรงไหน
ก็หอยมันสดแล้วอัมพวาสดๆแถวตลาดไม่เอาไม่สด หอยมันสดดีกินแล้วหวาน แต่ก่อนที่แรกก็กระทะกลมนะต่อไปก็ใหญ่ทีนี้ ต่อไปก็ยาว ตอนหลังไม่ทันลูกค้าก็เลย ยาวหนักเข้าไปทอดสามคน เขามากินเขาก็ว่าอร่อย หอยมันสดนะ คนมากินก็ว่าที่นี่มันไม่อมน้ำมัน มาจากกรุงเทพที่ไหนที่ไหนก็ว่าที่นี่อร่อย แห้งดี มีให้เลือก แล้วแต่คนชอบลูก นิ่มก็ได้ กรอบก็ได้ เริ่มแรกยี่สิบห้าบาท สามสิบบาท ตอนนี้ธรรมดาก็สี่สิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ หกสิบก็ทั้งไข่ทั้งหอย ห้าสิบก็หอยอย่างเดียว สี่สิบก็ธรรมดา ใกล้ๆสถานีรถไฟอยุธยา หน้าวัดยมเนี่ย วัดธรรมนิยม เปิดสี่โมงเช้า ห้าโมงเย็น หยุดจันทร์อังคารจ้ะ